ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเต้แค่นี้เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาบริจาค ข้าวกล่องนะครับ แล้วก็อาหารแห้งทั้งหลายนะครับ นี่เป็นอาหารแห้งและนี่ก็เป็นข้าวกล่องนะครับ นี่เอามาแจกกันฟรีนะครับผมนี่ ทีมงาน มีขนมหวานด้วย ก็อยู่แถวหาดชะล่านะครับผม ที่
เหตุ
มีนบุรีนะครับ โอเคครับ ก็ปล่อยให้หยิบแล้วนะครับผม ก็พยายามจะเว้นระยะห่างให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ได้ ก็มีพี่เทศกิจมาช่วยดูนะครับโอเค ก็จะมีอย่างที่บอกมีอันนี้จะเป็นโซนของแห้งนะครับผมนี่ก็จะเป็นอาหารกล่อง อันนี้ก็จะเป็น ขนมนะครับ นี่ทีมงานนะครับผม โอเคครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยเนาะ คนต่อแถวยาวกันเลยนะครับ นี่นะครับผมเราก็มาช่วยพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ประสบ ปัญหาทางด้าน เศรษฐกิจนะครับผม อืม แล้วก็จิตอาสากันทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็มีพี่เทศกิจมาช่วยดูแลนะครับผม อัปเดตสถานการณ์นะครับ ของแห้งนี่หมดไปสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมมีแค่ร้อยชุดเท่านั้น นี่ก็พี่เทศกิจเนาะมาดูกัน สามสี่คนเลยใส่คนเลยเนาะ นี่นะ ก็ตอนนี้ข้าวกล่องก็ใกล้หมดแล้วนะครับ